สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะคะ พบกันค่ะทุกคืนวันเสาร์นะคะ ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะคะ ทางช่อง Variety Channel หรืออีกหนึ่งช่องทางในการรับชมนะคะ คือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท MVTV ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ ช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับเรานะคะ ถ้าเกิดใครค่ะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะ อยากจะโทรมาสอบถามก็สามารถทำได้ค่ะ โดยการกดไปที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า ห้า หก หนึ่ง สอง ค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะไฮก็นั่งอยู่ใกล้ๆกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยของเราค่ะ ปัจจุบันนะคะ ท่านดำรงตำแหน่งคณะกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ขอต้อนรับนะคะ อาจารย์มงคลมงคลประพฤติ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณไฮสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับ
ค่ะ
ทุกวันเสาร์อย่างที่คุณไฮบอกแล้วว่าเป็นเวลาดีๆหลังจากทานข้าวเย็นกันแล้วเสร็จแล้วก็มานั่งเฝ้าจอทีวีเพื่อจะดูสาระความรู้ต่างๆแต่ทีนี้เนี่ยนะครับช่วงนี้มันก็เกิดเหตุการณ์เกี่ยวเรื่องอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่
ทุกวันเสาร์ ค่ะ ค่ะ อุทกภัย ค่ะ
เป็นไปทั่วทุกหนทุกแห่ง ซึ่งทางฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่าเนี่ยนะถ้าน้ำมาน้อยหรือว่าน้ำพอสมควรมันก็ก่อเกิดโชคลาภ
ค่ะ
แต่ถ้าน้ำถ้ามาเยอะเกินไปอะไรที่มากเกินไปขาดความสมดุล มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องของดวงเมืองด้วย อย่างที่อาจารย์ดูเนี่ยนะครับปีนี้ดวงเมืองเนี่ย
อืม
ดาวอังคารเนี่ยค่อนข้างเสียหาย
ค่ะ
เสร็จแล้วมันก็มีผลกระทบเกี่ยวกับลมฟ้าอากาศการปรวนแปรต่างๆแม้กระทั่งเนี่ยนะครับฝนเนี่ยนะครับยังเทลงมา ฝนยังไม่ยอมพุ่งน้ำไว้นะครับหลังจากเทลงมาแล้วเนี่ยแทนที่พื้นแผ่นดินเนี่ยนะครับ น้ำตกลงมามากมายหรือจากแม่น้ำลำคลองเนี่ย
ค่ะ
หรือตามท้องทุ่งนาต่างๆเนี่ยดินมันน่าจะมีการดูดซับน้ำไว้บ้างแต่ดินเนี่ยพระแม่ธรณีไม่ยอมไม่ยอมซับน้ำตามที่เป็นที่คาดหมายอย่างนักโหราศาสตร์หลายๆคนหรือมีการวิเคราะห์ว่า
ค่ะ
เราอาจจะไปทำอะไรผิดบ้างประการใดนะฮะแต่ที่จากอาจารย์วิเคราะห์เนี่ยมันเกิดจากลักษณะของดวงเมือง
ค่ะ ดวงเมือง
ครับผมนะฮะดาวอังคารเสียก็เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงไม่ว่านะครับดินไม่ยอมนะครับเนี่ยไม่ยอมอยู่ตามธรรมชาติของมัน
อา ค่ะ ค่ะ
เจอน้ำเข้าไปดินก็ไหลนะครับพอดินไหลเนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆมันก็เกิดการพังทลาย
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วบ้านเนี่ยนะครับที่โดนทั้งน้ำทั้งดินทั้งต้นไม้เนี่ย
ค่ะ
ทำความเสียหายเนี่ยบางท่านถามผมว่าเอ่อมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะของฮวงจุ้ยที่ดีไปไหม
ค่ะ
หรือว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำลดแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะพื้นที่ฮวงจุ้ยเนี่ยจะเปลี่ยนหรือเปล่าค่ะ
จะ เปลี่ยนแปลงไปไหมทีนี้ถ้าตามลักษณะของฮวงจุ้ยเนี่ยยุคนี้คือยุคที่แปดถ้าบ้านใครก็แล้วแต่นะครับสร้างในยุคที่แปดเสร็จแล้วเกิดความเสียหายหรือถนนหนทางเปลี่ยนแปลงไปมันก็อาจจะทำให้ชัยภูมิภายรอบนอกเนี่ยเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจังหวัดใดหรือนะครับบ้านใดที่หลังจากน้ำลดแล้วถ้ามีการเปลี่ยนแปลงบ้านเนี่ยนะครับจะจัดบ้านยังไงให้เกิดโชคลาภนะฮะเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้คือถ้าเกิดบ้านของท่านเนี่ยเหลือแต่โครง
ค่ะ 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 ค่ะ
หลังคาก็หลุดหมด
อา
ถือว่านะครับเอ่อเป็นการเปลี่ยนยุคถ้าบ้านท่านสร้างในยุคที่เจ็ดสร้างก่อนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเราก็มาทำการเปลี่ยนหลังคานะครับและทำพื้นใหม่แต่ทีนี้เราก็ต้องมีการระมัดระวังเพราะว่าจากการวิเคราะห์ของนะครับนักโหราศาสตร์ต่างๆเนี่ยเขาบอกปีหน้าปีสองศูนย์หนึ่ง
ค่ะ อืม สองพัน
สอง
สองศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ
อ่านะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาเนี่ยจะเกิดภัยพิบัติอันใหญ่หลวงแต่ทีนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจเราเนี่ยนะครับประชาชนเนี่ยอยู่ทั้งประเทศถ้าเกิดอะไรมันก็เกิดกันหมดนะครับอย่าหวั่นเกรงวิตกไปก่อนเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอย่างน้อยก็พระสยามเทวาธิราชหรือพระหลักเมืองหรือองค์พระแก้วมรกต
นั่นใช่ค่ะสองพัน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงเราก็ได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องนะครับทำพิธีการสวดมนต์นะครับขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีๆกับประเทศไทยเนี่ยแต่ทีนี้หลังจากน้ำลดเนี่ยเราควรที่จะทำนะครับการปรับปรุงนะ
ค่ะ
บ้านของเราเนี่ยให้รับสู่สภาพที่ดีตามบทบาทของฮวงจุ้ยดาวเก้ายุค
อืม ค่ะ
คือนะครับถ้าทำการสร้างใหม่เราควรที่หาทิศทางที่ดีนะครับที่ดีว่าดาวประจำปีหรือดาวประจำยุคเนี่ยตำแหน่งโชคลาภมันอยู่ตรงไหน
อืม
เราก็ทำการเปลี่ยนประตูย้ายประตูใหม่ แล้วก็ถ้าพื้นมันเกิดหลุดร่อนไป เราก็ทำการปูพื้นใหม่ นะครับหลังคาอะไรต่างๆทาสีใหม่ เราก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายนะครับขอให้มันผ่านสิ่งที่ไม่ดีไปขอให้นิมิตหมายนิมิตหมายที่ดีเนี่ยมาสู่ในตัวของบ้านของเรา แล้วก็ถ้าท่านใดเนี่ยประสบ
ค่ะ
อุทกภัยที่ใหญ่หลวงถ้าอยากจะมีการปรึกษาฮวงจุ้ยนะครับโทรมาปรึกษากับผมได้
ค่ะ
และการวางตำแหน่งต่างๆเนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้เข็มทิศเนี่ยวิธีการสอนว่าองศาทิศทางต่างๆเนี่ยเราควรที่จะจับองศาไหน ในเมื่อสิ่งที่ไม่ดีให้มันผ่านไปเราเริ่มต้นสิ่งที่ดีใหม่ๆนะครับแล้วเสร็จแล้วมีคนถามว่ากรุงเทพน้ำจะเข้าถึงไหมจากที่อาจารย์ดูนะคุณนาย
<chuckles> ไปตั้งนานแล้วล่ะค่ะ <chuckles>
ตอนนี้มันก็ล้นตลิ่งนะครับ
อืมค่ะ
คือถ้ามันน้ำเข้าก็ถือว่าได้รับผลเท่าๆกัน
ค่ะ
ตอนนี้ก็ดูที่ความสามารถของบุคลากรต่างๆว่าเขาสามารถที่จะควบคุมน้ำได้ขนาดไหน
ค่ะ
ตำแหน่งการไหลของน้ำเนี่ยถ้ามีรูรั่วซึมนิดหน่อยเนี่ยนะครับมันก็ไปได้หมด แล้วเสร็จแล้วน้ำที่มาครั้งนี้ก็ทำให้คนเนี่ยนะครับไม่เกิดความสามัคคีกัน บางข้างท่วมอีกบางข้างไม่ท่วม
ค่ะ
นะบางฝั่งเขาก็ทำการทลายพื้นดินอันนี้ฮะเห็นแล้วเป็นที่น่า เห็นอกเห็นใจเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
เสร็จแล้วพรุ่งนี้อาจารย์ก็ได้ฝากปัจจัยไปให้กับศิลาตากซึ่งจะนำของเนี่ยนะครับไปมอบให้กับผู้ที่เดือดร้อนประสบอุทกภัยครั้งนี้
ค่ะ
ตั้งแต่อาจารย์เกิดมาในรอบห้าสิบกว่าปีเพิ่งเคยเห็นครั้งนี้นะครับเกิด สิ่งที่ทำให้ประชาชนพี่น้องของเราเนี่ยเกิดความลำบาก ไหนเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินไหนเกี่ยวกับเรื่องห้องสุขา ยังไงเนี่ยคนไทยต้องไม่ทิ้งกันนะครับ จังหวัดไหนที่น้ำไม่ท่วม
ค่ะ
เราก็ช่วยส่งข้าวของมา เป็นของแห้งก็ได้เอาของที่สะดวกที่สุดแต่น้ำเนี่ยสำคัญที่สุด น้ำดื่มนะครับสำคัญแล้วก็ยาที่มาทาเกี่ยวเรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อ โรคน้ำกัดเท้ารอยแผลต่างๆนะคะ
น้ำใช่อันนี้สำคัญ เพราะว่าตอนนี้พี่น้องของเราค่อนข้างเครียดคือถ้าคนใดไม่เจอก็ไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เขาเจอกันเนี่ยมันหนักหนาสาหัสขนาดไหนหน่วยงานของรัฐบาลก็ช่วยได้เพียงส่วนหนึ่งแต่ทีนี้คนไทยเนี่ยนะครับหกสิบล้านคนผมถือว่าน้ำเอ่ยคือน้ำใจนะครับยังไงก็หลั่งไหลน้ำใจกัน
ค่ะ ค่ะ
ช่วยๆกันนะครับตอนที่เขาเดือดร้อนแต่ยามที่เราเดือดร้อนเนี่ยถ้าเราเคยได้ช่วยเขาเนี่ยวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยน้ำใจดีงามเนี่ยมันต้องตอบคืนกลับสู่ตัวของเรา นะครับใช่นะคุณไฮ
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะก็
ได้ยินข่าวว่าคุณไฮยังมีการถักหมวกไปถวายกับพระภิกษุสงฆ์เลย
ค่ะ พระ ค่ะ
เนี่ยยิ่งพระสงฆ์ก็ยิ่งลำบากใหญ่
ค่ะเพราะว่าอืม
เนี่ยเพราะท่านฉันแค่มื้อเดียว
ท่านฉันมื้อเดียวค่ะ
เออนะยังไงก็เราเป็นพุทธศาสนา
ค่ะ
เราก็ต้องไม่ทิ้งกัน
เราไม่ทิ้งกัน
อ่าแล้วถ้าเกิดใครอยากจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้บ้านเราสู่ยุคที่แปดตำแหน่งองศาไหนดีเพราะว่าบางบ้านนี่ก็โดนน้ำพัดพาไปถนนหนทางก็เปลี่ยนแปลงไปหมด
ค่ะ
เสร็จแล้วเวลาเราสร้างขึ้นมาใหม่ เราก็พยายามหันทิศทางให้ได้องศาของมังกร
ค่ะ
แล้วก็ยกบ้านให้สูงหน่อยนะครับเพราะว่าปีหน้าเรายังคาดคะเนไม่ได้ ว่ากระแสน้ำเนี่ยมันยังคงเหมือนเดิมไหม มันเกิดจากมนุษย์ด้วยนะครับคือสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำให้บรรยากาศโลกเนี่ยมันมีเกิดการเปลี่ยนแปลงยังดูที่ประเทศอังกฤษ ช่วงเดือนนี้นะครับอุณหภูมิเนี่ยมันต้องไม่สูงถึง ยี่สิบแปด องศา
ค่ะ ร้อนมาก
แต่มันเกิดนะครับภาวะของอากาศร้อนมาก จนคนประเทศอังกฤษเนี่ยต้องถอดเสื้อใส่เสื้อผ้าบางๆแล้วก็ทานไอศกรีมกัน
ค่ะ
ทีนี้ประเทศไทยก็ไม่แน่ว่านะอาจจะเกิดอากาศหนาวเย็นจัด เพราะว่าทางต่างประเทศเนี่ยอากาศยังแปรปรวน
ค่ะ ร้อนค่ะ
เนื่องจากคลื่นความร้อนเนี่ยฮะมีการใช้ วัสดุสิ่งของหรือว่าเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยทำให้ปกคลุมบรรยากาศโลกก็เลยเปลี่ยนแปลงขั้วโลกเหนือตอนนี้น้ำแข็งละลายหมีหิมะยังอยู่ไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มันมันละลายไปหมด
มันละลายไป
ทั่วครับ
เกินกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์
บางคนเขาก็
แล้วค่ะที่เหลือ
โทษว่าทางประเทศจีนสร้างเขื่อนใหญ่ไว้หรือเปล่าพอเขาท่วมประเทศจีนท่วมเขาก็ปล่อยน้ำมาลุ่มน้ำโขงก็เลย น้ำมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
ยามเวลาเขากักน้ำไว้เนี่ยน้ำมันก็แห้งขอด
เราก็บ่น
อ่าบางคนก็โทษอย่างนั้นนะครับบางคนก็บอกว่าเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่เราไปทำลายผิดอาเพศแต่ทีนี้อาจารย์วิเคราะห์จากลักษณะของดวงดาวหรือดวงเมือง มันก็เกิดเหตุการณ์แบบว่า วิปริตเกี่ยวกับฟ้าฝนล่ะฮะนะแต่ถ้าเราช่วยๆกันยังไงสิ่งที่ไม่ดีต่างๆมันย่อมไม่เกิดขึ้นแน่ถ้าคนไทยรู้จักรักษาป่าไม้ อย่าไปทำลายป่าไม้ถ้ารากต้นไม้ยังอยู่มันก็สามารถที่จะดูดน้ำและซึมลงสู่ผืนดินได้ ถ้าป่าไม้เนี่ยนะครับหัวโกรนไม่มีต้นไม้ยังไงน้ำมันก็ซับลงแผ่นดินไม่ได้
ค่ะ
มันเป็นผลต่อเนื่องกันนะครับ แล้วก็หลายคนไม่ต้องกลัวนะครับว่าบ้านของตัวเองเนี่ยเพิ่งสร้างขึ้นมาเนี่ยหลังจากทำการซ่อมแซมใหม่เนี่ยมันจะเปลี่ยนยุคไหม ยุคแปดยังดำเนินไปต่ออีกสิบห้าปียังเหลือระยะเวลานะครับในหนึ่งยุคมียี่สิบปี
อืม ค่ะ
มันเริ่มตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
จะไปสิ้นสุดก็คือพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับซึ่งเป็นคนไทยเหมือนเหมือนกันเนี่ยเราอยู่ในแผ่นดินเดียวกันนะครับเรามีพระแม่ธรณีนะครับผืนเดียวกันเรามีพระแม่คงคานะครับดื่มน้ำนะลำธารเดียวกันบรรยากาศที่เราหายใจเข้าไปก็เป็นอากาศเดียวกัน
ค่ะ
นะยังไงก็ต้องช่วยๆกันรักๆกัน นะฮะ
ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะศึกษาในเรื่องของการเดินดาวว่า
เหินดาว
ฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนี่จริงๆเนี่ยคืออะไรนะคะและที่สำคัญค่ะทิศทางองศาบ้านของคุณนั้นนะคะส่งผลอะไรต่อชีวิตของดวงชะตาคุณบ้างนะคะ
ครับ ครับ
อาจารย์ก็เปิดสอนเกี่ยวกับเวิร์กช็อปค่ะการเดินดาวนะคะขั้นพื้นฐาน
ใช่
รุ่นที่เก้าแล้วนะคะ ซึ่งอาจารย์นะคะมีความกรุณาจะเอ่อเขาเรียกอะไรนะเผยแพร่ในเรื่องของ ในเรื่องของศาสตร์ตัวนี้นะคะและจะจัดขึ้นค่ะในวันอาทิตย์ที่
ใช่ครับ
ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะที่โรงแรมอเล็กซานเดอร์เหมือนเดิมนะคะเป็นรุ่นที่
อ่าฮะ
เก้า และที่สำคัญค่ะถ้าใครนะคะสนใจอยากจะเรียนในเรื่องของนักกษัตริย์
ใช่ปีนักษัตริย์
ว่าบ้านเราเนี่ยมีนักกษัตริย์ตัวใดบ้างและนิสัยของนักกษัตริย์แต่ละตัวเนี่ย มีความไม่เหมือนกันอย่างไรนะคะก็สามารถไปเรียนกับอาจารย์ได้นะคะ
ใช่ถูกต้อง เสร็จแล้วอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมคือคนเราเนี่ยอย่ายอมจำนนกับดวงชะตา
ค่ะ
เราต้องฝืนลิขิตฟ้า บางคนเนี่ยดวงชะตาเกิดมาบอกเอ๊ะทำไมคนนั้นเนี่ยนะครับทำงานสบายกว่าเรา
ค่ะ
และร่ำรวยกว่าเราทั้งทั้งที่เราทำงานเหนื่อยตลอดชีวิตเราก็ยังสู้เขาไม่ได้เป็นเพราะว่าเราอาจจะมีฮวงจุ้ยที่ไม่ดีแต่ถ้าเราฝืนลิขิตฟ้าเรารู้หลักว่าดวงดาวเนี่ยที่ดีประจำยุคตำแหน่งดาวเลขแปดอยู่ตรงไหนเราเปิดประตูรับตำแหน่งนั้นดาวเลขเก้าซึ่งเป็นดาวลาภอยู่ตรงไหนเราก็ตั้งน้ำกระตุ้นหรือเปิดหน้าต่างตรงไหนที่มีพลังที่ดีเนี่ยเราเปิดรับเลยตรงไหนที่ไม่ดีเราก็ปล่อยมันนิ่งๆไว้คืออย่าให้เกิดการเคลื่อนไหว
ค่ะ ค่ะ
หรือนำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเข้ามาสู่บ้านของเราถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับซึ่งท่านไม่ต้องไปเรียนถึงที่ไกลๆและเราใช้หลักสูตรในการสอนเพียงแค่หนึ่งวันท่านก็สามารถรู้ระบบของดาวเหินหรือวิชาเก้าดาวเก้ายุคอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งเป็นวิชาการเดินดาวตรงว่าตำแหน่งทิศทางบ้านของเราเนี่ยถ้าหลังบ้าน
ค่ะ ค่ะ
อิงหรือพิงอยู่ทิศนี้เราสามารถที่คำนวณเดินดาว ว่าบ้านของเรามีดาวเลขแปดอยู่ตรงไหนลาภ เลขแปดตรงไหนตำแหน่งบารมีเลขแปดอยู่ตรงไหนเราก็สามารถที่จะวางของสิ่งนั้นหรือว่าเปิดตำแหน่งรับโชคลาภหรือกระตุ้นด้วยน้ำได้บางคนไม่รู้คือเขาบอกว่าสมควรที่จะไว้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ทีนี้บางครั้งไปเชื่อเขา
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าบางทีซื้อหนังสืออ่านเองอย่างเช่นเขาบอกว่าหน้าบ้านซ้ายมือคนที่จะไว้น้ำขวามือเสือขาวต้องนิ่งถ้าไว้แล้วเดี๋ยวสามีไปมีเมียน้อยอันนั้นมันไม่ใช่
ค่ะ
เสร็จแล้วคือมันเป็นพื้นฐานของฮวงจุ้ย ซึ่งนะครับเขาได้บอกว่า ฝั่งขวาต้องนิ่งฝั่งซ้ายต้องเคลื่อนไหวแต่มันไม่จำเป็นบางครั้งประตูจะเปิดบานซ้ายหรือเปิดบานขวาเราต้องกำหนดบทบาทจากพลังของดวงดาว เสร็จแล้วอย่างปีนักษัตริย์อย่างเงี้ย ว่าทิศทางไหนเราสมควรที่จะใช้เป็นจุดพักพิง ว่าเราเกิดปีสมมุติว่าเราเกิดปีมะเมีย
ค่ะ
เราควรที่จะพิงทิศใต้เพราะว่าปีมะเมียคือธาตุไฟ
ค่ะ ธาตุไฟ
ถ้าคุณไปอยู่ทิศเหนือละเละเทะเลย
ค่ะ
อย่างเช่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเราได้บอกกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าสมควรที่จะตั้งให้ถูกทิศให้ถูกทาง
ค่ะ
การนั่งก็เช่นเดียวกันถ้านอนหรือนั่งไม่ถูกทิศชีวิตมันก็ไม่ก้าวหน้ามันเป็นการบั่นทอนดวงชะตาของคนเรา
ค่ะ
ดังนั้นนะครับในตอนเช้าเราจะสอนพื้นฐานของฮวงจุ้ยไม่ว่าฮวงจุ้ยมีกำเนิดมาอย่างไร นะครับหยินหยางเนี่ยนะครับเนี่ย พลังของหยินหยางความสมดุลกระแสที่ดีดีหรือลมหายใจของมังกรเสร็จแล้วเราจะมาสอนวิธีการใช้เข็มทิศจีนหรือหล่อแกว่าจะต้องวัดยังไง
ค่ะ
ต้องรู้จักวิธีการวัดและเวลาวัดเนี่ยต้องให้ปลอดจากโลหะ หรือกระแสของคลื่นแม่เหล็กหรือแนวเหล็กทั้งหลายเพื่อให้เกิดองศาที่ชัดเจนหลังจากนั้นเรารู้องศาแล้วเราก็ดูว่าทิศทางที่นั่งหรือตั้งหรือพิงพักพิงอยู่ในทิศไหนเราก็กำหนดนะครับการเหินดาวของดาวยุคที่แปดเสร็จแล้วเราก็มาเทียบหลังบ้านมีเลขอะไรหน้าบ้านมีเลขอะไรเสร็จแล้วผังดาวที่อาจารย์จะแจกให้ อย่างผังดาวตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็มาเทียบเลย ว่า หลังบ้านนะครับทิศนี้อยู่ในราศีไหน
อ่า ค่ะ
ดาวจะเดินหน้าหรือถอยหลัง นะครับเพราะบทบาทดาวไม่เดินหน้าก็ถอยหลังมันมีสองอย่าง
ค่ะ
นะครับ ถ้าไม่ถอยหลังก็เดินหน้าอันนี้แล้วเราจะได้เก็บผังตัวนี้ไว้ใช้ตลอดชั่วชีวิต
ค่ะ
ตั้งแต่ยุคแปดยุคเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่จนหมดยุคของมันแล้วก็กลับมาใช้ได้อีก ตลอดชั่วนิจนิรันดร์
อืม ค่ะ
เพราะว่าผังอันนี้เราจะแจกให้เฉพาะลูกศิษย์แล้วก็ตำรับตำรา
ตำรา
บางคนบอกว่าขอซื้อ ผมว่าอย่าเอาไปอ่านเลยเพราะว่าของผมเนี่ยไม่ได้ทำตำราขายเราคิดว่าตำราตรงนี้เอาไว้เป็นการ เวลาเราไม่เข้าใจแล้วมาดูแต่การเรียนรู้อะไรมันต้องมีคุณครูนะครับเพราะว่าครูเนี่ยจะเป็นบทบาทที่จะให้ความรู้และบางครั้งเนี่ยท่านไม่รู้หรือท่านไปเจออะไรเข้ามาท่านโทรมาถามอาจารย์ได้เราคงเป็นลูกศิษย์อาจารย์กันไปจนกว่าลมหายใจจะไม่มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้
ก็อย่าลืมนะคะใครที่สนใจค่ะในเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะคะในการเหินดาวนะคะคุณผู้ชมค่ะแบบขั้นพื้นฐานแล้วก็อย่าลืมค่ะเราจะเจอกันนะคะที่โรงแรมอ
ครับผม ครับ
r สเนอร์ค่ะในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะส่วนเบอร์โทรศัพท์ค่ะขึ้นไว้บนหน้าจอของคุณผู้ชมในขณะนี้นะคะก็โทรไปได้นะคะและยิ่งยิ่งไปกว่านั้นค่ะถ้าใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านของคุณผู้ชมนะ
ใช่
แล้วก็อยากจะปรึกษาอาจารย์เป็นการส่วนตัวเราไปเจอกันในวันนั้นก็ได้นะคะอาจารย์ยินดีค่ะ
ใช่ แล้วทีนี้ใครจะโทรมาเนี่ยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องกลัวนะครับแต่ขออย่างเดียวถ้าปรึกษาผมแล้วช่วยบริจาคให้น้ำท่วมหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะคุณจะซื้อของอะไรก็ได้ไปฝากหน่วยงานไหนก็ได้บอกว่าเนี่ยนะถือว่าเป็นสินน้ำใจเป็นค่าตอบแทนแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าผมมีน้ำใจให้ผมก็ขอน้ำใจจากท่านเนี่ยเพื่อส่งกำลังใจ เป็นการช่วยเหลือพี่น้องของเราแล้วกันเพราะว่าถ้าอาจารย์รวยมากๆเนี่ยอาจารย์จะบริจาคเยอะๆเลยนะครับเนี่ยเทเทจนแบบว่าให้มันหมดกระเป๋าทีนี้ว่าเพียงแต่ว่าอาจารย์ก็ก็เหมือนพวกท่านแหละฮะหาเช้ากินค่ำเพราะว่าเราถือว่าเราก็เป็นปุถุชนเป็นมนุษย์เหมือนกันเราไม่ไม่มีการเบียดเบียนมนุษย์มนุษย์กันนะครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราขอพักเบรกสักครู่ค่ะส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีคำถามนะคะอยากจะปรึกษากับอาจารย์ค่ะในรายการของเรานะคะและก็โทรมาสายแรกเท่านั้นค่ะเราจะแจกนะคะคุณผู้ชมค่ะเข็มทิศนะคะให้คุณผู้ชมนะคะไปวัดองศาที่บ้านของคุณผู้ชมค่ะ
เข็มทิศ
ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า ห้า หก หนึ่ง ถึง สอง แล้วเจอเจอกันในช่วงหน้าค่ะ
อยากได้หินแกรนิตหินอ่อนคุณภาพดี
ไปที่ศิลาตาก
อยากได้หินคริสตัลหินอ่อนเทียมเครื่องมือช่าง
ไปที่ศิลาตาก
ศิลาตาก โรงงานผู้ผลิตและนำเข้าหินแกรนิตเกรด เอ ราคาถูกที่สุดในประเทศ ย้ำ ราคาถูกที่สุดในประเทศ มีให้เลือกทุกสีทุกลาย แข็งแกร่งทนทาน สั่งตัดได้ตามสเปคที่ต้องการ ศิลาตาก อยู่ถนนบรมราชชนนี ใกล้สายใต้ใหม่ โทร ศูนย์ สอง แปด แปด ห้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า สี่ แปด สอง เจ็ด เจ็ด ไม่โทรไม่ถามอาจพลาดของดี
รับปรึกษาปัญหาฮวงจุ้ยบ้าน อาคารสำนักงาน ตึกแถว โรงงาน ร้านค้า คอนโดมิเนียม ที่ดินเปล่า ตรวจสอบทิศทางองศา ตั้งน้ำกระตุ้นโชคลาภ เสริมสิริมงคล ค้าขายรุ่งเรือง ชีวิตอยู่สุขสบาย โดยอาจารย์มงคล มงคลประพฤติ คณะกรรมการฝ่ายวิชาการ สมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก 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 สี่ หนึ่ง หก
ค่ะกลับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะคะในช่วงที่สองของรายการค่ะเรานะคะยังคงอยู่กับอาจารย์มงคลมงคลประพฤตินั่นเองค่ะอาจารย์ค่ะในช่วงนี้นะคะอาจารย์มีแผนผังเกี่ยวกับทิศทางองศาบ้าน
ครับ ใช่ แล้วก็รูป
มานำเสนอเหมือนเดิม
รูปตัวอย่างของบ้านที่อาจารย์ไปดูมาแถว เอ่อซอยที่เขาทำเครื่องสำอางยี่ห้อดังๆอ่ะนะฮะแถวรามคำแหงซอยนั้นอ่ะซึ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งเป็นบ้านเดี่ยวเขาจะมาทำเกี่ยวกับบริษัทจัดงานอีเวนต์
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเอ่อการแสดงสินค้าอะไรต่างๆซึ่งพนักงานที่เนี่ยนะครับเขารวมกันหมวดหมู่แล้วก็มีความสามัคคีกัน ทีนี้ได้ลงขันกันไปซื้ออาคารหรือบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยว แต่ไม่รู้ว่ามีทิศทางดีหรือไม่ดี และควรที่จะวางตำแหน่งของพนักงานหรือสำนักงานอย่างไรถึงจะถูกต้องและเหมาะสม อาจารย์ก็เลยไปช่วยชี้แนะว่า บ้านหลังนี้มีทิศทางหรือพลังที่ดีประจำยุคหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าหลังบ้านอยู่ที่ทิศตะวันตกเป็นองศาที่ใช้ได้ ก็คือมีดาว ดาวคู่โชคนะครับคือดาวเลขแปดอยู่ตรงตำแหน่งหลังบ้าน เนี่ยบ้านหลังนี้นะครับอยู่ในซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยกว่าๆนะครับเนี่ยเสร็จแล้วตำแหน่งหน้าบ้านหันมาทิศตะวันออกหลังบ้านทิศตะวันตก ปรากฏว่าเป็นบทบาทของดาวเอียง ซึ่งมีพลังทิศทางเหมือนกับดาวตรง อันนี้ใช้เข็มทิศแดดเป็นตัวจับพลังนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยเพราะวันนั้นเนี่ยอาจารย์เข้าไปวัดตรงหน้าบ้านมันก็โดนเหล็กดูด
ค่ะ
นะครับก็เลยใช้กล้องเข็มทิศทหารยิงมันก็ได้สองร้อยแปดสิบเสร็จแล้วไม่แน่ใจเอาเข็มทิศแดดจับเลยคือเงาแดดทับกันเสร็จแล้วเราอ่านเส้นที่มันตัดกันตรงใกล้ๆกับลูกศรสีดำ อันนี้คือมันไม่พลาดแล้วมันมีความแม่นยำสูงเพราะว่าเข็มทิศแดดเนี่ย มันวางกับพื้นได้ไม่เหมือนหลอกแกนะฮะแล้วมันมีความเที่ยงตรง ค่อนข้างสูง ดังนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่าองศาที่เราใช้เนี่ยไม่ผิดพลาดสองแปดศูนย์แต่ไม่ใช่ให้หวยนะครับเป็นตัวเลของศาของบ้าน นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้หลังจากเรารู้แล้วว่าสองแปดศูนย์เนี่ย เราควรที่ใช้หลังบ้านเหินดาวตำแหน่งหลังบ้านมีดาวเลขอะไรก็คือดาวเลขหนึ่งหน้าบ้านมีดาวเลขหก ทำการเหินดาวเสร็จแล้วตำแหน่งเนี่ยนะครับ คือโครงการเนี่ยเวลาหันหน้าออก หน้าบ้านเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยเขาไว้น้ำเห็นไหมฮะขวามือทางด้านโน้นน่ะ ทางที่มีพุ่มต้นไม้อ่ะเขาทำเป็นพื้นข้างล่างขุดเป็นบ่อน้ำไว้เลยซึ่งตำแหน่งนั้นเนี่ยไม่สมควรให้มีการเคลื่อนไหวของน้ำ
ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วต้นไม้ต้นนี้อาจารย์ยืนถ่ายจากข้างในไปประตูมันขวางอยู่ตรงหน้าประตูพอดีเขาบอกอะไรที่กีดขวางอยู่หน้าประตูถือว่าไม่ดีพลังกระแสที่ดีหรือพลังงานเนี่ยมันถูกขวางไว้ดังนั้นเราก็ทำการนะครับกำจัดหรือถอนมันออก เพราะว่ามันอยู่ภายในบ้านเราเราสามารถที่จะทำได้ เพราะว่าโครงการหมู่บ้านเนี่ยเวลาเขาปลูกหรือทำอะไรหรือการให้น้ำหรือนะครับต้องการที่จะมีบ่อน้ำเนี่ยเขาไม่รู้ตำแหน่ง ว่าตำแหน่งไหนจะดีหรือไม่ดีอย่างเมื่อสัปดาห์ก่อนอาจารย์ไปดูบ้านหลังละหกสิบล้านแถวพุทธมณฑลสายสาม เขาก็ไปสร้างสระน้ำตำแหน่งดาวห้าลาภวิบัติ ซึ่งนะครับบ้านตั้งหกสิบล้านเนี่ย เจ้าของโครงการเขาไม่รู้ว่าตำแหน่งนั้นเนี่ยมันเสียหายขนาดไหนสระน้ำก็หลายแสนนะครับถ้าอยากดีก็ต้องทำการถม เหมือนอย่างนี้เหมือนกันถ้าตรงไหนไม่ดีกำจัดออก
ค่ะ อืม ค่ะ
คือน้ำฝั่งขวามือไว้ไม่ได้ก็ต้องเอามันออกเพราะว่านะครับมันเป็นลาภวิบัติอันนี้เห็นไหมฮะ ทีมงานที่ทำในบริษัทนี้ ที่เปิดบริษัทก็ถ่ายรูปคู่กันเสร็จแล้วตำแหน่งข้างหลังของอาจารย์เนี่ยมันเป็นหน้าต่าง ถือว่าอะไรที่ตรงข้ามกับประตูเป็นหน้าต่างพลังกระแสชีมันสามารถจะรั่วไหลได้ โดยเราทำปรับแต่งตรงนั้นเนี่ย เอาทำเป็นไม้เนี่ยมาเชิงซ้อนกัน เสร็จแล้วก็แขวนรูปภาพเข้าไป เพื่อไม่ให้เกิดรอยรั่ว หรือพลังงานที่ดีมันรั่วไหล เก็บมันให้หมดนะฮะ พลังงานที่ดี เพราะว่าบ้านหลังนี้ มีโชคลาภ
ค่ะ
เพราะว่ากำเนิดดาวเลขแปดอยู่สองดวง
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าบ้านใครก็แล้วแต่มีแปดอยู่หน้าบ้านหรือหลังบ้านก็ดี ถือว่าเป็นบ้านที่ดีประจำทุกที่แปด
อ่ะเดี๋ยวถือให้ค่ะ